สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการอนิเมะที่คุณน่าจะสนใจ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ว่าแล้วก็ไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เรื่องแรก Seven Deadly Sins ภาค Percival ปล่อยทีเซอร์แรก เตรียมฉายภายในปีนี้ NanatsunoTaizai หรือ The Seven Deadly Sins หรือชื่อไทย ศึกตำนานเจ็ดอัศวิน ที่มีการนำมังงะภาค โมคุชิโรคุโนยนคิชิ หรือ Four Knights of the Apocalypse หรือการวิบัติสี่อัศวิน มาทำเป็นอนิเมะ ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ visual และตัวอย่างแรกออกมาให้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ The Seven Deadly Sins Four Knights of the Apocalypse เป็นผลงาน spin-off ของซีรีส์ The Seven Deadly Sins ที่เขียนโดยซูซูกิ นาคาบะ ที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนแมกกาซีน เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกัน ประเทศไทยถือลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจ โดยเรื่องราวของเรื่องนี้จะอยู่ในช่วงหลังยุคเจ็ดอัศวิน และจะไปโฟกัสที่ตัวละครเพอร์ซิวาล เด็กหนุ่มผู้กำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสี่อัศวิน ที่มีการทำนายไว้ว่าจะเป็นผู้ทำลายล้างโลก ซึ่งเราจะได้เห็นการผจญภัยของเพอร์ซิวาลเพื่อตามหาพรรคพวกอีกสามคนนั่นเอง เรื่องต่อไป มังงะต้นฉบับของเรื่อง Shikimori Not Just a Cute กำลังจะอวสานแล้วอย่างนั้นหรือ KawaiidakejaNaiShikimorisan หรือ Shikimori Not Just a Cute หรือชื่อไทย คุณ Shikimori ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะ ก็เป็นอีกหนึ่งมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เคยทำเป็นฉบับอนิเมะไปเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากบน เอส เอ็น เอส แต่หลังจากฉายภาคอนิเมะไปแค่ซีซั่นเดียว ก็ดูเหมือนต้นฉบับกำลังจะมาถึงบทสรุปเสร็จแล้วนี่สิ เพราะเมื่ออาจารย์มากิเคอิโกะผู้เขียนมังงะต้นฉบับได้โพสต์รูปภาพที่มีมุมหนึ่งของกระดาษล่าง ที่เขียนตัวหนังสือไว้ว่าอวสาน นั่นก็ทำให้แฟนๆหลายคนพากันเศร้ามากเลยทีเดียว แต่ก็ต้องลุ้นต่อไปว่าจะจบจริงหรือไม่ Shikimori Not Just a Cute เดิมเป็นมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้ของอาจารย์มากิเคอิโกะที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบนทวิตเตอร์ ก่อนจะได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารมังงะพ็อกเก็ตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด สิบหก เล่มด้วยกัน และอนิเมะได้ทำโดยโดกาโคโบะจำนวน สิบสอง ตอน โดยก็จะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างอิซุมิ ที่เป็นคนดวงซวยชอบเจออุบัติเหตุสารพัดอย่าง กับ Shikimori สาวสวยที่ดูปกติธรรมดา และมีนิสัยใจดีน่ารักร่าเริง แต่เวลาที่อิซุมิตกอยู่ในอันตราย เธอนั้นจะกลายเป็นสาวมาดหล่อเข้ามาช่วยเหลือในทันที และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ